สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันที่ ID4 นะครับผม อ่ะแสงเก่ามืดเก่าที่จะมานะครับผมก็ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็ แสงกับมืดแสงจะมาก่อนนะครับผม แสงก็เป็นทางด้านของ ทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วครับผมแสงนะเป็นเซรีไอดอลนะนี่ เซรีไอดอลกับ บางมายากล สองตัวนี้ส่วนมืด นะครับผมเป็นทางด้านของ บอสมืด เนี่ยบอสมืด กับนาฬิกาปู่นะ ในนาฬิกาปู่มันอยู่ไหน นี่นาฬิกาปู่ มาอย่างละ2ตัวนะครับผมก็ ทุกคนก็น่าจะเห็นกันแล้วนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ผมถ่ายคลิป อาจจะตีกลมๆตีหนึ่งนะ คลิปนี้อาจจะลงก็ประมาณอาจจะลงเย็นๆนั่นแหละไม่งั้นก็ บ่ายๆเช้าๆประมาณนี้ ก็ถ่ายในเครื่องรองนะไม่รู้ว่าเสียงมันจะ เป็นยังไงนะผมก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆมา ล่าบินดุนะเพราะว่าผมมีบอสมืดแล้ว แสงผมก็ไม่อยากได้ตัวอะไรแล้วณตอนนี้ ผมอยากได้บินดุอยู่นะเอามาเก็บไว้ก่อนก็ดีสำหรับ ID4 มา ผมซัดหมดเลย100ตัว เดี๋ยวเราค่อยเก็บ เดี๋ยวเราค่อยไปเก็บจาก ดาวตกกับ ไปเก็บเดือนหน้าเอาตั๋วสำหรับ ID นี้ไป ซัดเลย ไม่ต้องพูด เยอะอะไรมากมายนะผม จัดไป ต้องการตัวเดียวคือ บินดุ ผมถ่ายในเครื่องรองนะผมไม่รู้ว่า เสียงไมค์มันจะดูดมันจะช็อตอีกไหมนะ แต่ก็ ขอให้มันไม่ดูดไม่ช็อตแล้วกันนะ เอ้าเฮ้ย ทำไมได้ตัวเก่าเนี่ย มีอยู่111ตัว ผมสุ่มไปแล้วนะ100ตัว รอบแรก ยังไม่ได้นะ อันนี้เป็นรอบที่2นะสำหรับไอดีนี้ ที่จริงผมรอ แสงมืดเก่านั่นแหละเผื่อมันจะมีตัวน่าสนใจไง แต่มันก็ เป็นตัวที่ผมมีแล้วด้วยก็เลย ไม่ได้เก็บก็เลยไม่ได้เปิดนะครับผมแสงมืดเก่า แต่จะเปิดไว้ก็ได้นะสำหรับซีรีส์ไอดอลนะ เพราะว่ามันมีคอมโบ หยุด5แต่ว่าต้องขึ้น9ดาว ส่วนมายากล แร่มันค่อนข้างที่จะหนักนะ ใช้เป็นทางด้านของ บ่าวช้างนั่นแหละผมว่าดีที่สุดละ ผมว่าดีกว่านะบ่าวช้างกับ หมอผีอ่ะ บ่าวยมทูตอ่ะ เพราะนั้นก็ดี นาฬิกาปู่ก็ใช้ได้นะ มีอยู่5อยู่นะ แต่ว่าต้อง9ดาวนะ ถ้าใครไม่มีบอสมืดก็ เก็บไปเปิดบอสมืดดีกว่านะ อย่าเพิ่งเปิดบิน เพราะว่าช่วงนี้ก็ ป้อมมันก็บัฟมาด้วย แต่ว่าอาทิตย์นี้มันก็เป็นเสาไฟด้วยแหละ เพราะว่าพอ ผ่านเดือนเอ้ยไม่ใช่ พอผ่านอาทิตย์นี้ไปก็น่าจะ บินก็น่าจะเล่นได้แบบชิวๆแล้ว เพราะว่าเสาไฟมันโหดจัดเลย เฮ้ยผมสุ่มมาแล้วผมได้สักตัวอย่างไร เอาเลียวสิ ไป แก๊งเตอร์จัดอ่ะ โอ้โห โอ้ โคนี่ออกมาบ่อยๆแบบนี้ บินดูต้องตามมา บางที ผมคิดว่ามันอาจจะหมดตู้แล้วก็ได้นะสำหรับบินดุ แต่ว่าผมขอได้ไหมพี่ บินดุ พี่ชาย บินดูพี่มาให้ผมน้อย โอ้โห เฮ้ย มันไม่ออกบินดูไม่เป็นไรนะ โอ้โห13ตัวนี้มันไม่ออกให้ผมสักตัวเลยนะ เอาดี นี่นะผลประกอบการ โอ้โห100ตัว ไม่ได้บินดูนะ แต่ว่าผมเปิดก่อนหน้านั้นผมก็ได้มาแล้วแหละ2ตัวนี้ แต่มันก็ ตัวขี้กากอะครับผม มันเป็นตัวป่วนทั้ง2ตัวเลยนะ แต่ว่าถึง อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะ ผมไม่มีกบสักตัวเลยมั้งเนี่ยเฮ้ยมีอยู่10ตัว แต่ผมประชดชีวิตปั้นมาเลยเนี่ยดูแสงมืดผมดิ แสงมืด บอสมืดผมก็มี2ตัวอีก เดี๋ยวผมปั้นมา2ตัวเลย กบ9ดาวผมมีปะ กบ9ดาวมี2ตัว เรา ผมเก็บไว้อยู่ในรางวัลที่1อีก4ตัวนะ จริงๆแล้วไอดีเนี่ย ขี้โม้ไปก่อนนะเผื่อได้นะ มา PVP สัก เกมหนึ่ง กลัววะ ทีมพวก5ตัวเนี่ยผมกลัวนะ ทีมนี้น่าสนใจนะครับ ไป ลอง test เดี๋ยวเราปล่อยตัวแทงออกไปก่อนนะค่อยปล่อยพวก เฮ้ย ไปครับพี่ชาย โดนหยุด5แล้วจังหวะนี้ มันจะอัพแร่อย่างเดียวเลยบอท ผมจะแพ้นะเนี่ย พี่อย่าอัพแร่ดิ เขาพาดมาแล้วเขาพาดมาแล้ว แล้วก็พาดคืนเลย คอมโบไป ปั๊บนี่เรียบร้อย เราดันไปหน้าบาร์เขาแล้วตอนนี้ ได้ยินเสียงแมวไหม เสียงแมวร้อง ไม่รู้จะได้ยินหรือเปล่านะ ผมว่าน่าจะได้ยินแหละ เพราะว่าร้องแรงขนาดนี้ แมวใครก็ไม่รู้นะครับ ผมเห็นไอ้แอลลี่เนี่ยตำนานเขาเล่นกัน เห็นหลายทีมอยู่นะ ไอ้ช้างอ่ะ มันโหดแล้ววะ มันมีลำนำปะ ตัวมัน skill มันเป็นไงมะ ลำนำ2ตัว แล้วก็มีฟื้นพลัง โอ้ย ตัวมันก็แต่ว่าผมไม่ได้บินดูอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ได้ไม่เป็นไร นะ อ่ะประมาณนี้แล้วกันครับผมคลิปนี้ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ